เมื่อประเทศญี่ปุ่นครับคิดค้น shootboxing มาปราบมวยไทยเลยอยากจะปราบแชมป์มวยไทยเลยครับงานนี้จะเป็นอย่างไรครับนี่คือแชมป์ shootboxing ชาวญี่ปุ่นผู้นี้ครับเขาคือทาเคฮิโร่มูราฮัมมะนะครับผมโดยมาท้าของทางด้านเขาคนนี้ครับนี่คือฉมวกเพชร5พลังครับ หรือฉมวกเพชรช่อชะม่วงนะครับชื่อที่ใช้ในตอนการแข่งขันครับแหมมีการค้ำคอกันแบบนี้เลยครับ ท้าทายกันอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับดูท่าทางว่าจะร้อยแรงครับเอาละครับ ศึกครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นนานมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อปี 2539 ครับวันที่ 27 เดือนมกราครับ shootboxing คิดค้นครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2528 นะครับ ฝึกมา 11 ปีเพื่อจะมาท้าแชมป์มวยไทยดูว่าจะเป็นพันปรือครับคุณผู้ชมครับยกที่หนึ่งครับเปิดตัวก็เอากันเลยครับจังหวะนี้ ฉมวกเพชรกางเกงสีน้ำเงินนะครับ ในขณะของทาเคฮิโร่ครับกางเกงสีแหมสีขาวกางเกงขายาวแบบ shootboxing ครับแข้งขวาครับ shootboxing คืออะไรครับบอกง่ายๆก็คือ shootboxing คือการรวมศิลปะการต่อสู้ประเภทยืนทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันพิเศษคือสามารถจับทุ่มได้แล้วก็สามารถจับล็อกในท่ายืนได้ครับโอ้นี่ภาพคมชัดมากเลยครับ โอ้นานๆจะเจอภาพเก่าๆวิดีโอเก่าๆแบบภาพคมชัดแบบนี้ครับศอกขวาครับจังหวะนี้จะขี้มาครับทางด้านของทาเคโร่ถอยออกมา ทาเคโร่วนออกมาครับใช้ step footwork ของ kickboxing นะครับ จังหวะนี้ฉมวกเพชรนี่มวยไทยแท้ๆเลยครับหมัดขวาครับ หมัดขวาเข้ามาแข้งซ้ายครับ1 2 3พยายามจะรัวเข้าใส่ครับฉมวกเพชรไล่แขนครับผมจังหวะนี้ครับทุบมาครับฉมวกเพชรตีเข่าไปหนึ่งทีครับทางด้านของทาเคโร่พยายามจะทุบครับฉมวกเพชรศอกขวาสับเสียงดังโพรกครับจังหวะนี้มาครับหมัดขวาครับ ทาเคโร่ถึงกับต้องถอยล้นออกมาครับหมัด1 2ครับไม่โดนครับทาเคโร่นี่เหมือนจะว่ายน้ำครับทาเคโร่ครับแหมเข่าขวาครับดักได้สวยครับฉมวกเพชรเข่าซ้ายฉมวกเพชรครับจังหวะนี้ครับเข่าขวาเข้าไปอีกทีครับ ฉมวกเพชรนี่เรียกว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วแหละครับ โอ้ครับแข้งซ้ายครับฉมวกเพชรหมัดซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาครับทาเคฮิโร่เข่าขวาฉมวกเพชรครับจังหวะนี้เข่าขวาฉมวกเพชรครับฉมวกเพชรชอ5พลังครับ ฉมวกเพชร5พลังครับหรือฉมวกเพชรสอสิรินันท์หรือฉมวกเพชรทอยืนยงหรือฉมวกเพชรช่อมะม่วงนะครับช่อชะม่วงครับขออภัยครับแม่จังหวะนี้ครับ หิวมะม่วงเลยครับช่อชะม่วงนะฮะ ชื่อจริงก็ท่านวิเชียรบุตรดีครับฉายาพ่อบานไม่รู้โรยแล้วก็ฉายาขุนเข่าคอมพิวเตอร์ครับเนี่ยเข่ามาแบบนี้ครับหมดยกที่หนึ่งครับแมตเวลาแล้วน้องเฮ้อ แยกเสียก้อนได้จากวันนี้ เป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ โอ้ หนึ่งในนักมวยไทยที่เรียกว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับเพราะว่าได้แชมป์ลุมพินีครับมากถึง4สมัยครับได้แชมป์ราชดำเนินครับมากถึง5สมัยครับ ได้รับรางวัลต่างๆมากมายด้วยนะครับเอาละครับมาดูกันดีกว่าครับมาร้อยกันต่อครับผมจังหวะนี้ครับ1-2มาครับ แม่จะกัดขาครับจะจับทุ่มครับแต่จับทุ่มไม่ลงครับตีเข่าขวาครับฉมวกเพชรจังหวะนี้ครับขวางหน้าเอาไว้ขวางหน้าหักคอไอเทงครับหักคอไอเทงจังหวะนี้ เหยียงมาครับทางน้องของทาเคฮิโร่ครับแข้งซ้ายครับสาดเข้าไป1พางครับแข้งซ้ายหัวที่ลำตัวอีก1พางครับจังหวะนี้เข้าซ้ายดักได้สวยครับทางของฉมวกเพชรครับขยับเดินเข้าหาครับหน้าตาไม่มีวันไม่มีกลัวครับ1-2แหม่ มันลงมันแรงไปหมดนะครับทางนั้นของ ทาเคฮิโร่ครับออกอาวุธมาไม่ค่อยโดนครับ จังหวะนี้ หมัดซ้ายครับก่อนไม่เต็มเท่าไรครับนี่เข่าซ้ายดักสวยงามฉมวกเพชรหนึ่งพาง จังหวะนี้ขยับเดินเข้าหาครับ1-2ครับทาเคฮิโร่ ขยับเดินเข้าหาแข้งซ้ายหัวที่ลำตัวครับฉมวกเพชรหนึ่งพางเข่าซ้ายดักได้สวยอีกหนึ่งพาง จังหวะนี้ขยับออกมาครับทาเคฮิโร่เข่าซ้ายดักสวยฉมวกเพชร1-2เจอหมัดขวาฉมวกเพชรแข้งซ้ายฉมวกเพชรหนึ่งพางเดินเข้าหาครับเย็บมาเย็บเกินแม่ทาเคฮิโร่ออกหมัดไซเยอร์แต่ไม่โดนเลยครับเข่าซ้ายครับ แทงแหลมเพียบครับจับหมุนมาหมุนมาครับแล้ว ยังไว้ก่อนครับดีแล้วที่ยังไว้นี่คือสุภาพบุรุษนักมวยไทยไม่ซ้ำไม่เติมนะครับ จังหวะนี้บังได้ดีครับเข่าซ้ายครับคีบมาเข่าขวาแทงอีกหนึ่งพัง เดินเข้าหาครับจะ spinning ไม่โดนครับจับทุ่มลงมาครับโอ้ นี่ครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับร้อยแรงแกงเทโพเลยครับผมจังหวะนี้ครับ หมุนออกมาครับด้านของทาเคฮิโร่ครับฉมวกเพชรเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ครับเข้าซ้ายดักสวยฉมวกเพชรหนึ่งพางเสียบเข้าไปเข้าซ้ายเสียบไส้เสียบพุงเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ครับขี้มาครับขี้มากรรมการอย่าบังได้จับพลิกมาครับพลิกได้นะครับ ศอกขวาเชียงพกศอกขวาเชียงพกศอกขวางัดขึ้นฟ้าจังหวะนี้ครับโอทาเคฮิโร่ถึงกับถอยร่นครับทาเคฮิโร่เข้าซ้ายครับฉมวกเพชรเข้ามาครับจับเวียงลงมาครับพลิกเหนียเสียท่าลงไปนอนหงายแลหวันเลยครับ แม่จับทุ่มได้แบบนี้ก็เสียเหลี่ยมเลยครับเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายครับด้านของฉมวกเพชรครับหลบหมัดได้ดีครับขี้มาครับศอกซ้ายขวาครับด้านของทาเคโร่ครับเข่าซ้ายฉมวกเพชรเดินเข้าหาครับผมเดินบทเดินบี้เดินขยี้ให้ติดเชือกทีขวาบาทาลูกพักเข้าไปครับทีขวาอีกทีครับจังหวะนี้เข่าขวาเสียม เดินเข้าหาจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายเสียบแหลมเพียบเลยครับผมเข้าแหลมเชียบเชียบเลยจังหวะนี้เดินเข้าหาครับผมโอ้ยรัวเข้าใส่แข้งซ้ายครับฉมวกเพชรแข้งขวาฉมวกเพชรครับทาเคฮิโร่ว่าพลือครับทาเคฮิโร่เตะแล้วก็ลื่นไปเองครับทาเคฮิโร่ครับผมจังหวะนี้แคบเดินเข้าหาลุยกันต่อหมดเวลาแมทเวลาแล้วน้องมาเฮ้ยแยกเซคอนตาไอยา โอ้ยร้อยแรงแกงเลียงครับร้อยแรงแกงเลียงอ่าฮะ สุดยอดแมงแป้ครับ นอกจากนี้เคยใช้ชื่อว่าฉมวกเพชรสวรกุลชัยนะครับ ฉมวกเพชรสธนิกุลฉมวกเพชรแฟร์เทคฉมวกเพชรสสิรินันท์ครับ ฉมวกเพชรทอยิ่นยงด้วยครับโอ้เยอะแยะครับอ่ะมาดูมวยกันต่อดีกว่าครับจังหวะนี้ยกที่3ครับ เก็บเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้เข้าซ้ายดักแทงแทงได้สวยครับ1 2 3มาครับด้านของจะจับทุ่มครับ ทาเคโร่พยายามจะจับทุ่มแต่ฉมวกเพชรไม่ให้ทุ่มครับฉมวกเพชรจับเวียงมาครับเข้าขวาแทงแหลมเพียบจังหวะนี้ว่าพลือครับทาเคโร่ถึงกับเล่นครับทาเคโร่เล่น เล่นไปวันนี้ครับเดินเข้าหาครับฉมวกเพชรแข้งซ้ายหนึ่งพาง มัดซ้ายมาครับผมทาเคฮิโร่ฉมวกเพชรแข้งซ้ายอีกหนึ่งพางผมจังหวะนี้ถีบซ้ายเดินเข้าหาไม่หวั่นไม่กลัวครับ มาครับเข้าซ้ายครับ จังหวะนี้ครับทาเคโร่พยายามจะรูหมัดเข้าใส่ครับ แต่มันยังไม่โดนไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันครับทาเคโร่ดึงมาครับ ฉมวกเพชรนี่จะดึงมาเพื่อจะเสียบอย่างเดียวเลยครับทาเคโร่ลงมาครับแข้งซ้ายดักไว้ฉมวกเพชรหมัดขวาฉมวกเพชรผมจังหวะนี้บนออกมาครับผมทาเคฮิโร่แข้งซ้ายฉมวกเพชรหนึ่งพาง หมัดซ้ายเข้าขวาครับทางของทาเคฮิโร่ครับฉมวกเพชรจับพลิกมา เกือบได้ความอำครับเกือบได้ความอำแข้งซ้ายครับหดไป ชัดเข้าไปโอ้มีแผลแล้วครับทางด้านของทาเคโร่ครับไอเนื้อคิวซ้ายครับแหกเสียแล้วครับโอ้แหกเสียแล้วครับทาเคฮิโร่ผมจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายฉมวกเพชรหนึ่งพางครับหมัดขวาฉมวกเพชรครับฉมวกเพชรก็เข่าซ้ายเสียบแหลมแหลมเพียบเดินเข้ามาดึงมาเข่าซ้ายเสียบดึงมาครับหมุนมา ทาเคโร่ถอดหัวออกมาเลยครับทาเคโร่ครับถอยแล่นครับแข้งขวาฉมวกเพชรฉมวกเพชรเดินบทเดินบี้เข้าใส่เข่าซ้ายเสียบฉมวกเพชร แคบออกมาครับทาเคโร่วนออกมาครับหมัดขวาฉมวกเพชรฉมวกเพชรเดินเข้ามาแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางครับฉมวกเพชรครับทีบขวาอีกหนึ่งผางฉมวกเพชรหมัดขวาฉมวกเพชรเข้าซ้ายเสียบแหลมเพียบเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้หมัดซ้ายขวาทางด้านของทาเคโร่ไปเจอโรหมัดเข้าใส่ฉมวกเพชรจับเทลงไปยักหงายขาชี้ฟ้าเลยครับ นอนหงายขาแยกเลยครับผมจังหวะนี้อ้าวเข้ามาครับเวียง spinning เข้ามาครับแหมโดนไม่เต็มเท่าไรครับหมัดขวาครับฉมวกเพชรศอกขวาฉมวกเพชรครับวืดไปเข้าซ้ายเสียบแหลมเพียบสวยงามอัปคัดขวาครับด้านของทาเคฮิโร่ครับอัปคัดขวาทาเคฮิโร่ครับฉมวกเพชรระวังครับอย่าโดนเยอะครับอย่าลาวๆครับอย่าล้มยาวทั้งยืนครับเข่าซ้ายครับเข่าขวาฉมวกเพชรทาเคฮิโร่จะจับทุ่มฉมวกเพชรบอกทำอะไรน้องน้องทำอะไรพนันนั้นไอ้ย่าลงไปนั่งคุ้มเลยแม่ลงไปนั่งคุ้มเสียเองครับทางด้านของทาเคฮิโร่ครับ จังหวะนี้ฉมวกเพชรเข่าซ้ายเสียบแหลมเพียบขยับเดินเข้าหาครับทาเคฮิโร่วิ่งวนครับแล้วก็หมดยกครับวิ่งทางยกเลยครับทาเคฮิโร่ครับแล่นทางยกเลยครับบ่าวนี่ฮะ แชมป์ครับแชมป์ shootboxing ครับแชมป์ shootboxing กัน มาวิ่งมาแล่นอย่างเดียวเลยครับ ฉมวกเพชรนี่โอ้นาย แกโล่นะโอ้หน้ารอนะครับฉมวกเพชรแกโล่นะฮะ จังหวะนี้ครับเป็นนักมวยที่ถือว่าหน้าตาดีคนหนึ่งเลยนะครับ เก็บวนออกมาครับจากตรงของทาเคฮิโร่ครับฉมวกเพชรขยับเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายหวดไปหนึ่งพังแข้งขวามาขวาคืนครับแข้งซ้ายหวดอีกหนึ่งพังลำตัวครับทาเคฮิโร่ยังวนอยู่ครับแข้งซ้ายลำตัวหนึ่งพังทาเคฮิโร่เกือบขวิดตุงครับเกือบขวิดตุงฉายไปครับฉายไปนะขวิดตุงก็คือล้มหน้าครับมันครับฉายไปก็คือเกือบไปครับจังหวะนี้ครับวนมาครับทาเคฮิโร่ครับอัปคัดขวา จับมาครับตีเข่าขวาครับฉมวกเพชรตีเข่าขวาฉมวกเพชรครับผมขยับเดินเข้าหาครับทาเคฮิโร่วนครับวนครับ วนไปเรื่อยๆครับแข้งซ้ายครับด้านของฉมวกเพชรแข้งซ้ายฉมวกเพชรหัวไปหนึ่งพัง หมัดขวามาหมัดขวาขึ้นครับหมัดซ้ายไม่โทครับแข้งซ้ายอีกหนึ่งพังจังหวะนี้ทีขวาครับผมฉมวกเพชรแข้งซ้ายฉมวกเพชรเก็บเดินเข้าหาครับ เก็บมาครับหวาพลือครับหวาพลือครับ ทำอะไรดีครับแข้งซ้ายหัวหนึ่งพังครับด้านของฉมวกเพชรเข้าซ้ายเสียบแหลมเพียบ มาครับทาเคฮิโร่ไม่โดนอะไรเลยครับทาเคฮิโร่ครับแข้งขวาเอาได้อยู่ครับเข้าขวาฉมวกเพชรเสียบอีกหนึ่งผาง โอ้ขุนเข่าของแท้ครับด้านของฉมวกเพชรครับจังหวะนี้แข้งซ้ายฉมวกเพชรเก็บเดินเข้าหาครับทาเคฮิโร่ว่าพลือครับทาเคฮิโร่ครับทีมาครับฉมวกเพชรทาเคฮิโร่ว่าพลือครับทาเคฮิโร่หมัดฮุกซ้ายฉมวกเพชรเดินตามติดครับทาเคฮิโร่ว่าพลือดีครับเข่าซ้ายฉมวกเพชรครับทาเคฮิโร่เหมือนจะไม่เข้าทาเคฮิโร่ทาเคฮิโร่กลัวเสียแล้วครับแข้งซ้ายฉมวกเพชรครับที่บาทาลูกพักเคล็ดลับหน้าใสครับทางด้านของฉมวกเพชร หมัดขวามาครับทาเคฮิโร่เจอศอกขวาฉมวกเพชรเฉียงดังพรก จังหวะนี้ครับเก็บเดินมาครับแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางอ้าวฉมวกเพชร 1-2 ฉมวกเพชรจับมุนมาครับแข้งซ้ายหวดเข้าไปครับโอ้ ว่าพรือครับแชมป์shootboxing ครับแชมป์ครับแชมป์ แม่แชมป์วนครับเจอแข้งขวาสูงจากฉมวกเพชร แชมป์ว่าพรือแชมป์ไม่เข้าเลยครับแชมป์สงสัยกลัวครับเจอถีบบาทาทุกพักหนึ่งทีครับแข้งขวามาครับทางด้านของทาเคโร่ เข้าซ้ายฉมวกเพชรครับ เก็บด้านขวาแข้งซ้ายฉมวกเพชร หมัดขวาครับอัปเปอร์คัตขวาทางด้านของทาเคโร่ แข้งซ้ายฉมวกเพชรอีกหนึ่งพาง ทาเคโร่เพิ่มเข่าซ้ายครับทางด้านของฉมวกเพชรเข่าซ้ายฉมวกเพชร โอ้ถีบเข้าไปครับอ้าวเกือบได้พัดพกครับทางด้านของฉมวกเพชรครับเจอหมัดเมื่อสักครู่ครับระวังครับโอ้อย่าลกลกครับอย่าลกลกอย่าลกลกเดี๋ยวได้พัดพกดังพึงครับขยับนี้หมัดขวาครับทีขวาทางด้านของฉมวกเพชรครับ เข่าซ้ายฉมวกเพชรครับ แหมนี่ได้ภาคแต่ฉมวกเพชรฮะหมัดขวามาทาเคโร่แข้งซ้ายฉมวกเพชรหนึ่งพางยับเดินเข้าว่าครับทาเคโร่นี่วนอย่างเดียวเลยครับอย่าวนเล่นวนไปเรื่อยๆกันจังหวะนี้เก็บเดินเข้ามาครับ ว่าพลือครับ หมดยกครับโอ้โหเดินคอตกไปเลยครับแชมป์shootboxing ครับ แม่ เกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับของเรานะครับ โอ้โดนเข้าไปแล้วย่อไปหนึ่งทีครับ อย่าแล้วเล่าพี่บ่าวเฮ้อนะพี่บ่าวเอาดีๆ แหม มาดูกันต่อในยกที่5ครับจังหวะนี้ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ วนเหลาแล้วครับวนเวียนใหญ่ครับวงเวียนใหญ่ครับทางด้านของ ทาเคฮิโร่ผู้นี้ครับแหม เล่นอย่างเดียวเลยวิ่งวนนั่นนะ แข้งซ้ายครับทางด้านของฉมวกเพชร จังหวะนี้ฉมวกเพชรครับแข้งซ้ายฉมวกเพชรครับหมัดมา 1-2 ทาเคโร่ฉมวกเพชรล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกแบบนี้ครับอย่าลืมครับว่าล็อกคอได้ด้วยนะครับ ล็อกได้ไหมครับล็อกไม่ได้ครับล็อกไม่ได้ก็ออกมา เอามาหนูบ้าออกมา ว่ากันไหมครับเก็บเดินหาแข้งซ้ายครับด้านของฉมวกเพชร แข้งซ้ายดักฉมวกเพชรสวยงามทาเคโร่เดินเข้ามาพยายามจะโรมัดเจอเข่าขวาฉมวกเพชรเข่าขวาฉมวกเพชรเข่าขวาฉมวกเพชร triple เข่ากันไปเลยทีเดียวครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับฉมวกเพชรหมัด 1-2 ทาเคโร่ฉมวกเพชรเรามาเหยียบขวาครับฉมวกเพชรแข้งซ้ายฉมวกเพชร จังหวะนี้ครับแหมจะคว้าคอแต่ทาเคฮิโร่ไม่ให้คว้านะครับกระโดดเข่าลอยครับทาเคฮิโร่ครับฉมวกเพชรล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ครับล็อกไว้แบบนี้กรรมการก็ต้องแยกออกมาแล้วครับ อย่างมาสับมือว่ากันใหม่ครับ แคปเดินมาครับตอนของทาเคฮิโร่เจอแข้งซ้ายฉมวกเพชร เหยียบขวาเหยียบขวาฉมวกเพชรครับ 1-2 ครับทาเคฮิโร่ฉมวกเพชรจับวนออกมาเข่าขวาครับหนึ่งผาง ยังไงแข้งขวาแถมแข้งขวา double แข้งครับไป2ผางเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้ ยับขวาครับยับขวา ยับเข้ามาอัปคัตไม่โทครับจับแข้งไว้ก่อนวนออกมาก่อนทาเคโร่เจอแข้งซ้ายครับฉมวกเพชร จังหวะนี้แข้งซ้ายฉมวกเพชรครับ ล็อกไว้ก่อนครับจับหมุนมาสับศอกขวาเข้าให้ครับหนึ่งผางครับ เฉียงศอกดังพรกครับเฉียงศอกดังพรก เก็บเดินลงมาครับ เข้าซ้ายเสียบแหลมเพียบครับฉมวกเพชรเอ้าแตกครับแหกครับ แหกครับทาเคฮิโร่หน้าแหกเหลาแล้วครับคิ้วขวาครับงานนี้ครับทีบขวาทีบขวาบาทาลูกพักเอาเท้าเช็ดเลือดให้นะฮะฉมวกเพชรบอกเอาตีนเช็ดเลือดให้อันเทน่าหมดเดียวนะฮะจังหวะนี้ครับ เหยียบขวาเหยียบขวาครับทางของฉมวกเพชร จับเดินเข้ามาครับเหยียบเหยียบจับผูไว้ก่อนครับ เข้ามาครับจับมา แหมจะแทงเสียหน่อยครับลงมาครับเหยียบซ้ายครับฉมวกเพชร เหยียบขวาซ้ายครับฉมวกเพชร หมัด 1-2 ทางของ ทาเคฮิโร่ แข้งขวาครับขึ้นบันเซียนฉมวกเพชรแข้งซ้ายฉมวกเพชรหมัดขวามาครับทาเคฮิโร่ครับ จังหวะนี้ โอ้ล็อกไว้แบบนี้กินเวลาไปเรื่อยๆเลยครับ จะปล่อยไหมปล่อยไหมปล่อย อย่ามาว่ากันไหมครับรวมหมัดเข้าใส่ครับทางของทาเคโร่เข้าซ้ายดักฉมวกเพชรสวยงามครับแข้งซ้ายฉมวกเพชร ทาเคโร่จะชกไม่โดนครับหมัดซ้ายครับทางของฉมวกเพชร เหยียบขวาฉมวกเพชร ทาเคโร่จะเข้ามาครับจังหวะนี้เอาล็อกไว้ก่อนครับ แข้งขวาแหมเกือบไปครับฉายไปแล้วหมดยกสุดท้ายครับมั่นใจครับทาเคโร่ชูสองมืออย่างมั่นใจครับแหมพี่เลี้ยงก็มั่นใจด้วยครับดูพี่เลี้ยง จับแห่เลยครับ อันนี้ไปชกที่ญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้ไปชกที่ญี่ปุ่นนะครับ รายการshootboxing Ground Zero โยโกฮาม่านะครับชกที่เจ้าถิ่นครับ ต้องดูว่าจะให้คะแนนปันพลือครับคุณผู้ชมครับ แล้วครับจังหวะนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกการแหลงใต้ครับ แหลงให้ฟังไปให้ฟังเอ้า คะแนนแรกไปทางทาเคฮิโร่ครับ ทาเคฮิโร่ได้1แต้มครับ ยังไงวะ ดูครับ ผันพลือนี่ แล้วก็อ๋อไปทางของฉมวกเพชร2คะแนนครับเป็น split decision ครับก็คือชนะนะครับ ไม่เอกฉันท์นะครับ2-1เสียงครับโอ้ แล้วใครให้อ๋อโอเค